ครับ วันนี้เรามา unbox แกะกล่อง Y76 5G ตัวใหม่ล่าสุดกันนะครับ อันนี้เพิ่งมีเวลามา unbox นะครับ เราแกะกล่องเลยนะครับผม ตัวนี้จะรองรับ 5G นะครับ vivo Y76 5G สเปคคร่าวๆนะครับ หน้าจอ 6.58 นิ้วนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ IPS LCD นะครับ 24 บิต 16 ล้านสีนะครับ กล้องหลัง 3 ตัว กล้องหน้า 1 ตัวนะครับ กล้องหน้า 16 ล้าน กล้องหลัง 50 ล้าน 2 ล้าน 2 ล้านนะครับ รูรับแสง 1.8 กล้องหน้ารูรับแสง 2.0 นะครับ CPU จะเป็น CPU MediaTek นะครับ Dimensity 700 นะครับ วิ่ง 2.0 2.2 GHz นะครับ GPU จะเป็น Mali G57 MC2 นะครับ แบตเตอรี่เขาเคลมมาว่าได้ 4,100 มิลลิแอมนะครับ ชาร์จไว 44 วัตต์นะครับ แรม 8 ความจำ 128 นะครับ Android เวอร์ชัน11 แล้วนะครับ ครอบทับด้วย OS 12 นะครับ มีทั้งหมด 2 สีนะครับ สีจำหน่ายจะเป็นสีเทาดำนะครับ กับสีออโรราออกเขียวๆ ฟ้าๆ นะครับ พร้อมจำหน่ายนะครับ ร้าน phonecenter คานหามนะครับ มี 2 สาขานะครับ อีกสาขาหนึ่งอยู่ในโลตัสตรงข้ามร้านอมรนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ทักเพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ